ครับ มินิโปรเจคเตอร์นะครับ cut off คมๆนะครับ สว่างแน่นอน อันนี้ปรับให้เรียบร้อยแล้ว ปรับโอเคละ ถือว่าใช้ได้งานได้ละ 100%แล้วนะครับ นี่คือ cut off คมๆนะ ไม่มีการแยงตาแน่นอนนะครับ สว่างมากบอกได้เลยนะครับ สว่างมาก ดูแสงไฟเขานะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหม มันจะเป็น cut off เขาประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูที่มืดๆกัน อันนี้เข้ามาในรถแล้วก็คุณดูเห็นคนไหม มันจะเห็นแค่ตรงแค่ขาหรือถุงที่เขาหิ้วอยู่ เห็นไหม cut off มันจะอยู่ประมาณนั้นเลยนะครับ รับประกันไม่แยงตาแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ มันจะตั้งลำบากนิดนึงนะรุ่นนี้ ไม่ว่ารุ่นไหนละ ผมลองหลายๆยี่ห้อละหลายรุ่นละ3แบบ3ยี่ห้อละนะครับ ไม่มีรุ่นไหนที่มาใส่ปุ๊บแล้วดีปั๊บนะครับ คุณต้องมาตั้งใหม่นะครับ ตั้ง cut off ตั้งเบี้ยวตั้งสูงใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ ดูนะครับ ดูตรงกำแพงดู cut off นะครับ cut off ของเขาจะคมๆแบบนี้เลย ดูนะครับ ดู cut off รับประกันไม่แทงตาชาวบ้านเขาแน่นอน ก็มันก็ดีนะครับ ถ้าอยากให้จัดจ้านกว่านี้ต้องไปหัวลูกแก้ว LED แล้วนะครับ แต่ราคาก็จะสูงไปหน่อยนะครับ ดูนะครับ ผมจะหาที่มืดๆอยู่แม่งหายากจริงๆเลยที่มืดๆนี่ดู cut off นี่เห็นไหมนี่ไฟสูงโอเคเลยนะจบเลยนะครับไปดูตรงนี้ดีกว่านี่โอเคนะครับ ดู cut off ของเขาจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ คมๆนะครับโอเคพอดีละไม่สูงเกินไปและไม่ต่ำเกินไปนะครับ ผมไปลองขับดูละเวลาตั้งไฟอ่ะจริงๆแล้วรถมันต้องได้ลองขับนะจะได้รู้ว่ามันก็ไม่สูงไม่ต่ำนะครับต่ำเกินไปก็มองเห็นไม่ไกลมุมมองนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยคุณดูนะครับรุ่นนี้ถือว่าดีนะผมว่านะผมเล่นมาหลายรุ่นละรุ่นนี้ถือว่า perfect มากเลยชัดแจ๋วเลยนะครับคมถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าโอเคเลยรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับอันนี้มันจะย้อนแสงหน่อยนะ มันอยู่แค่ขานี่เองเนี่ยเห็นไหมนี่แค่เข่าเนี่ย เห็นไหมความคมของเขานะครับ โอ้ มันไม่ได้มาแทงตานะมันมาอยู่แค่ขานี่เองนะครับ นี่ ดูกันเอานะครับ อันนี้เข้ามาในรถนะครับ คุณดู cut off ของเขานะครับ แต่ไฟรุ่นเนี้ย ผมว่าถือว่าสว่างเลยแต่มันปรับลำบากมากเลยนะไอ้ cut off บางทีมันก็เบี้ยวเราต้องปรับ ให้มันให้ได้นะครับนี่เห็นไหม ไม่แยงตานะอยู่ใต้ป้าย ใต้ทะเบียนเลยนะครับ เดี๋ยวไปหาที่นี่ cut off มันก็อยู่แค่นี้นะครับ เห็นไหม โอเค ชัดแจ๋ว